แล้ววันหนึ่งแกเลยบอกว่าวันนี้ มีอำนาจแม่งดีสุดถึงไม่มีอำนาจก็ต้องจ่ายเงินอยู่ดีอ่ะ ก็จะถูกพรรคนั้นพรรคนี้รีดไถ ผมไม่ต้องบอกพรรคไหนบ้างที่รีดไถคุณทักษิณ วนเวียนกันอยู่วันนี้เมื่อเราจะสร้างคนรุ่นใหม่ๆที่ทำไมต้องเอาไอ้พวกไอ้แก่เกษียณแล้วที่แม่งมึงก็ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่ครับ ทำไมจะต้องลากกลับเข้ามาอีกล่ะครับ เก่งไม่โกง ประเทศแม่งโอ้โห รู้ว่าเขาโยนเงินกันเป็นล้านๆอ่ะ เอาไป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 รู้หรือเปล่าที่จัดตั้งรัฐบาลเนี่ย วันนี้นะคุณเลิกนะครับที่จะเฝ้ารอนะว่าคนนั้นคนนี้จะกลับมาเป็นนายก มันอยู่ที่ประชาชนไทยเลิกเป็นควายเลิกเป็นลูกนกสักที วันนี้นะครับการเมืองไทยนะครับแม่งวนอยู่ในอ่าง นะครับเราเขียนรัฐธรรมนูญมาแล้วกี่ฉบับคุณรู้ไหมยี่สิบกว่าฉบับ ใครเขียนรัฐธรรมนูญก็เขียนให้ตัวเองทั้งนั้นแหละครับ รัฐธรรมนูญที่ ทหารเขียนก็เขียนให้ทหารใช่ไหมครับ รัฐธรรมนูญเขียนด้วยนักกฎหมายก็เขียนเพื่อนักกฎหมายครับ รัฐธรรมนูญที่เขียนด้วยนักการเมืองก็เขียนเพื่อเอาใจนักการเมืองครับ มันไม่เคยมีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเลยคุณเห็นไหม วันนี้มีหลายคนอาจจะเก่งกว่าทักษิณด้วย คุณทักษิณเนี่ยนะ สมัยก่อนนะครับ ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับ ไปนั่งหน้าห้อง รอแลกเช็คคุณเคยอ่านประวัติเขาไหมครับ วันนี้นะอ้าวท่านพิเชษสมัยก่อนเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมใช่ไหม ท่านพิเชษไปนั่งไอ้ท่านทักษิณเนี่ยไปนั่งรอหน้าห้องนะประวัตินะครับ เพื่อจะขอเข้าพบ เพื่อจะทำโครงการอะไรครับ บัสซาวคุณจำได้ไหมครับ เออสมัยก่อนคุณทักษิณยังยังไม่รวยนะครับ ยังต้องวิ่งแลกเช็คอยู่เลย นะครับ แล้วก็ จนกระทั่งสร้างเนื้อสร้างตัวกับ ทักษิณมารวยยุคไหนครับยุคคอสอชนะครับ คนที่มีบุญคุณกับท่านทักษิณมากที่สุดคือบิ๊กจอร์จครับ นะคุณลองไปดูประวัติก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณทักษิณก็เริ่มเจริญเติบโตเพราะได้ธุรกิจจากคอสอชหนุนหลัง ใช่ไหมครับทำดาวเทียมไทยคม อะไรตอนนี้ไปใหญ่เลยครับคุณทักษิณก็เริ่มร่ำรวยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ สมัยก่อนคุณทักษิณเนี่ย ก็บอกว่า ก็เป็นนายทุนให้พรรคการเมือง ก็ถูกรีดไถ นะฟังไว้นะครับ แกถูกรีดไถ แกก็เลยมองเห็นว่าเอ้ย การมีอำนาจเนี่ย มันมีประโยชน์ แกเลยมีความคิดที่จะเข้ามาเล่นการเมืองไงครับ สมัยก่อนแกเป็นนักธุรกิจแกก็ถูกรีดไถ แกถูกรีดไถเพื่ออะไรเพื่อจะได้อำนาจนะครับ เพื่อจะได้นักการเมืองเอื้อไงครับเอื้อประโยชน์นะครับ แกมองเห็น นะครับ เพราะสมัยก่อนแกต้องนั่งวิ่งแลกเช็ค ต้องไปนั่งเฝ้านักการเมือง ไปนั่งหน้าห้องรอขอเข้าเข้าพบ นะครับ นะท่านทักษิณกับคุณหญิงนี่แหละครับไปนั่งรอเข้าพบรัฐมนตรี เพื่อเสนอโครงการครับ อ่า แล้ววันหนึ่งแกเลยบอกว่าวันนี้ มีอำนาจแม่งดีสุดถึงไม่มีอำนาจก็ต้องจ่ายเงินอยู่ดีอ่ะ ก็จะถูกพรรคนั้นพรรคนี้รีดไถ ผมไม่ต้องบอกพรรคไหนมั่งที่รีดไถคุณทักษิณ ใช่ไหมครับคุณทักษิณเคยเป็นนายทุนพรรค ใช่ไหม แกก็เลยว่าเออในเมื่อไหนๆกูต้องจ่ายอยู่แล้วกูตั้งพรรคเองแม่งเลยแล้วเป็นหัวหน้าพรรคเองมันเลยนะครับ นี่แหละครับ คือความเป็นมาคุณทักษิณ แล้วคุณทักษิณก็เก่ง นะครับ แกก็ไหนๆก็ เป็นนายทุนพรรคแล้ว นะครับเคยจ่ายคนอื่นจ่ายพาเงินกูจ่ายเองแล้ววันนี้ก็เอานักการเมืองมาเข้าคอกนะครับ ใช่ไหมก็ซื้อไอ้พวกหมารับใช้เข้ามาอยู่ในคอกไง ใช่ไหม จนกระทั่งตั้งพรรคไทยรักไทยขึ้นมา นักการเมืองก็มาอยู่กับทักษิณเยอะแยะ จนกระทั่งมีคะแนนเด็ดขาดแกก็ตอนนี้แหละครับมีอำนาจแล้ว เป็นนักการเมืองด้วยมีนักธุรกิจด้วยมีอำนาจในมือด้วย แกก็เอื้อธุรกิจตัวเองครับ แล้วก็ใช้วิธีการเลี้ยงสสเหมือนพนักงานบริษัทนะครับ เออก็เลยกลายเป็นเผด็จการรัฐสภาไง ฟังแล้วก็คิดไม่ต้องเชื่อผมหรอกครับผมไม่ได้รักใครชอบใครหรอกครับผมรักชาติรักประชาชนนี่ครับ ไอ้ที่พูดนี่เสียงตีนทุกวันคุณรู้ไหมครับนะถ้าใครจะกวนตีนสายหัวไปข้างนอกนะไอสัตว์พูดได้ฟังเพื่อให้ฉลาดยังเสือก อย่าอวดโง่นะครับ นะถ้ามึงยังไม่เก่งกว่ากูอย่าโชว์โง่ เออ สอนกูจังเลยไอสัตว์เอ้ยมึงแม่งไม่ได้เหนือกว่ากูเลยนะครับ มันเสียความรู้สึกตรงรวยมาจากธรรมทาน ประเทศนี้นะพี่สุวิมล พี่บอกได้มีใครดีมั่งเอา ผมนึกพี่จะเกลียดทักษิณเหลือเกินเข้าไส้นะครับอ่ะ นะครับเห็นไหม มีใครมั่งที่แม่งดีมากประเทศนี้บอกผมหน่อยดิบอกชื่อมาสักคนนี้อ่ะ นักการเมืองคนไหนที่แม่งโคตรดีใจซื่อมือสะอาด เออ วันนี้นะคุณเลิกนะครับที่จะเฝ้ารอนะว่าคนนั้นคนนี้จะกลับมาเป็นนายก มันอยู่ที่ประชาชนไทยเลิกเป็นควายเลิกเป็นลูกนกสักที นะครับ ท่านชวนนะคุณใหญ่ท่านชวนนะครับ ท่านชวนทุกวันนี้ยังเช่าบ้านอยู่เลยนะ บริหารชีวิตตัวเองให้ได้ก่อนนะครับนะ ท่านชวนนะครับเป็นนายกสองสมัยนะ บริหารชีวิตตัวเองให้ ให้ได้ก่อนนะโอเคไหม นะครับ ใจซื่อมือสะอาดอย่างเดียวมันไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้เราต้องการคนดีมีความสามารถเก่งกาจเพื่อจะนำพาประเทศเราแข่งขันกับมาเลจีนเขมรพม่าเวียดนาม เออ วันนี้นะครับคนไทยหกสิบกว่าล้านคนจะหาคนดีคนเก่งไม่ได้ยังไงจะต้องเอาคนที่แม่งมีสเปคเดียวไง เก่งแต่โกง ซื่อสัตย์แต่โง่นะ เฮ้ย นะวันนี้ประชาชนไทยนะต้องมีสติ แล้วก็เลิกบ้าแล้ว รอให้คนนู้นคนนี้มาแจก กูระเบื่อชิบหายเลย ก็ข้าราชการเกษียณก็เอาไปเป็นที่ปรึกษาไปเป็นบงเป็นบอร์ด วนเวียนกันอยู่วันนี้เมื่อเราจะสร้างคนรุ่นใหม่ๆที่ทำไมต้องเอาไอ้พวกไอ้แก่เกษียณแล้วที่แม่งมึงก็ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะครับ ทำไมจะต้องลากกลับเข้ามาอีกล่ะครับ กูละรำคาญนะนะวันนี้ผมเห็นคนไทยทะเลาะกันเนี่ยเพราะเชียร์แบ่งข้างเชียร์นะ เมื่อไรคุณจะเชียร์ตัวคุณเองสิ นะครับ ไอ้ชาตรีไปไกลส้นตีนไปลุงตู่ไม่โกงอะไรลุงตู่ไม่เก่งแต่ไม่โกงเทิดทูนสถาบัน แล้วได้ไงขึ้นมามีเฮียอะไรขึ้นมามั่ง เฮ้ยชาตรีไปไกลตีนไปกูรำคาญมึงเหลือเกิน ไม่เก่งไม่โกง ประเทศแม่งโอ้โหมึงรู้ว่าเขาโยนเงินกันเป็นล้านๆอ่ะ เอาไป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 มึงรู้หรือเปล่าที่จัดตั้งรัฐบาลเนี่ย แม่งรู้ไม่จริงอะเสือกเสลอนะ ไปไกลเลยนะ อย่ามาเรียกกูน้องเนิ้งนะกูไม่สนใจนะกูไม่เคยมีพี่โง่ๆแบบนี้หรอก วันนี้สิ่งที่จะทำให้ประเทศนี้เจริญขึ้นประชาชนไทยครับ คุณภาพของประชากรไทยครับ ต้องทำยังไงก็ได้ให้เด็ก แม่งเรียนหนังสือ แล้วก็ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองได้พูดภาษาอังกฤษได้วันนี้ปกครองประเทศมาเจ็ดปีเด็กอนุบาลแม่งยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย นะ วันนี้เราต้องเริ่มปฏิรูปประเทศ แล้วไหนล่ะบิ๊กตู่มึงชื่นชมเหลือเกินไอสัตว์ปฏิรูปประเทศอ่ะไอชาตรี ปฏิรูปควยอะไรบ้างอ่ะบอกมาหน่อยดิ ตำรวจปฏิรูปไปยัง ถ้าเลือกตั้งตอนนี้ได้นักการเมืองเดิมๆเข้ามาใครจะรับผิดชอบก็มึงไงก็มึงก็พาเข้ามาเต็มเป็นฝูงไม่ใช่อะไรไอ้พรรคที่มึงตั้งมาใหม่นั่นน่ะ นะ ก็นักการเมืองเดิมๆไม่ใช่เหรอ น่ารำคาญนะมึงไปนะซ่ามากกูจะบล็อกให้ มึงไม่ต้องไปอวยสถาบันหรอกครับ ทุกวันนี้สถาบันไปไหนคนก็กราบไหว้อยู่แล้วไปไหนก็กันรถให้อยู่แล้ว รถติดบนทางด่วนเต็มไปหมดอ่ะ ประชาชนก็ยอมมาอยู่ทุกวันนี้แล้วไงมึงจะอะไรนักหนา ไปไกลมึงไปขายรถมึงไปอย่ามายุ่งที่นี่